ว้าวต้มปลาเดือดฟดฟดฮ้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อครับผมต้มปลาคอใหญ่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนนะครับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วคือเก่านะครับกับ M-isaan indy นะครับ เอานะครับก่อนหน้านี้ก็น่าสิได้เบิ่งคลิปที่เฮาไปหาปลามาแล้วนะครับเพราะแต่เฮาหาปลามาได้แล้วนะครับมื้อนี้ก็คิดว่าได้ปลาคอใหญ่มานะครับก็อยากสิต้มปลาแซ่บๆกินนะครับเพราะเพราะว่าเฮามาไต้หวันนะครับก็คิดฮอดบรรยากาศอยากกินแนวกินบ้านเฮานะครับพอดีปลาเพิ่นก็พาไปหาปลามานะครับพอจะได้ปลามาแล้วเฮาก็ต้องทำการคั่วปลานะครับหรือว่าแพะแพปลาก็ได้นะครับแล้วแต่คนเอ่อเฮาว่าสิเอิ้นจั่งใดนะครับผม นี่นะครับพวกปลาก็ตัวใหญ่ๆนะครับกระดูกก็แข็งๆนะครับหรือว่ามันมีดบ่เข้าก็บ่จักนะครับฟันเอาฟันเอาอยู่ ก็บ่ขาดจักเที่ยนะครับผมเบิ่งปลาปลาคอใหญ่ไต้หวันนะครับตัวใหญ่คักอีหลีนะครับผม หัวก็แข็งแข็งนะครับผมส่วนที่ฟันขาดนะครับฟันไปสี่ห้าเที่ยก็ยังบ่ขาดอยู่นะครับผมนี่ครับ ฟันเอาฟันเอาอยู่นะครับผม นี่นะครับส่วนที่แพ้แล้วนะครับผมพอได้ฟันหัวขาดนะครับเบิ่งเอานะครับผมพี่น้อง นี่นะครับพอแต่เฮาแพ้ปลาแล้วก็ต้องต้มนะครับแต่ว่าขั้นตอนต้มในเฮาบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเฮาก็ใส่เครื่องต้มบ้านเฮานี่แหละครับผม ใส่เครื่องต้มอ่าต้มยำต้มส้มบ้านเฮานี่นะครับก็เป็นข่าตะไคร้นะครับสมุนไพรบ้านเฮานะครับผมนี่นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลาก็สิเปื่อยดีจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าหม้อมันน้อยนะครับแต่ปลาก็เต็มหม้อนะครับได้คนดูหลายปลามันก็เลยเละจักหน่อยนี่นะครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องนี่นะครับ เอานะครับหาแนวแซ่บๆมาอยู่มากินไปพร้อมกันเด้อผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผม ถ้าพี่น้องผู้ใดถืออกถือใจนะครับนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาคอมเมนต์บนหัวหัวมวลนะครับที่สำคัญก็กดติดตามไว้ด้วยครับผมสิบ่ได้พลาดรับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีหลายๆครับผมได้เสมอนะจ๊ะ